สวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่ ตัวนี้ไอเครื่องเล่นซีดีแบบคือบ้านทุกคนมีอยู่แม่นบ่แล้วก็เรื่องไอ เอาเครื่องเล่นซีดีเนี่ยเข้าในตัว volume นะตัว volume เลยเอาตัวนี้มาเอาไว้ตัวใส่ตัวอื่นตัวนี้ก็เลยเอามาอันนี้ให้เบิ่งซื่อๆตัวนี้มันจะเป็นระบบบลูทูธระบบ USB ได้ อย่างแน่นอน เข้าในตัวปรับเสียง USB นี่ เห็นไหม USB นี่ก็จะเลื่อนเพลงได้ปกตินะ ระบบเสียงระบบอะไรก็อยู่ในนี้หมดนะ ฟังได้อย่างแน่นอน ดีไม่ดีเนี่ยไอ ตัวคล้ายๆแบบนี้ มีจอฉายก็จะดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน ตัวนี้ก็ถอดออกแล้ว นะถอดออกแล้ว ตัวนี้ก็ ไอซีดีตัวนี้ถามว่ามีประโยชน์อะไรไหมมี เอาไปเฮ็ดตัว เฮาถอดตัวข้างในออกแล้วก็เอา ตัวคล้ายๆ memory ตัว ฮาร์ดดิสก์หรือตัวความจำเนี่ยเอาเป็นฮาร์ดดิสก์มาใส่ในเครื่องเล่นซีดีก็จะมาเป็น ระบบเหมือนระบบคอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์นะเห็นบ่เนี่ยก็จะดีอย่างแน่นอนในความจำก็จะอยู่ในนี้ เราโหลดเพลงเราโหลด คาราโอเกะโหลดเพลง ใช้จอ LED ได้สบายสบายนะ ถ้ามีแบบนี้เราก็จะใช้แบบ จอ LED จอฉายอ่ะได้อย่างแน่นอนเนี่ยทำได้ทำให้ดูให้เบิ้ง พอเสียบโหลดจากคอมพิวเตอร์แล้วแม่นบ่ หรือเขาเอามาเข้านี่เอามาเข้าระบบGPRS หรือระบบบลูทูธหรือจะเป็นระบบ เน็ต Wi-Fi นะได้อย่างแน่นอน Yes Collection Yes Collection มาใหม่แล้ว อยากให้ฮู้ไว้เด้อเปลี่ยนพันแล้วเทคโนโลยีแบบใหม่ เนี่ย ให้ดู วันนี้ก็ร้องเพลงแข่งขันด้วย ไม่ไทยแลนด์หรือไม่ คาราโอเกะไม่สีชมพู ประเทศไทยเด้อ น้องชวนฟอนก็ลอกจะบอกให้ฉายาพี่หน่อยเขาตั้งให้ ตั้งเองหรือช่วยกันตั้งกับน้องนี่แหละ เอาไว้แค่นี้ก่อนอ้อสวัสดีนะครับนะครับผมสวัสดีนะครับหน่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่